อย่าจิ้นกันเลยกับนายอ่ะหมายถึงว่าแบบ มันก็ถ้าจิ้นด้วยงานอ่ะหนูโอเค
แบบ
เป็นเพื่อนกันค่ะจริงๆเอาจริงหนูก็รู้พร้อมๆพี่ๆทุกคนนะ
มีข่าวว่าเปิดตัวแฟน
ค่ะ
อันนี้เห็น
ใช่โอเคพอเห็นแล้วค่ะ
มีแบบว่าแซวไหมแซวไหม
ก็แน่นอนหนูว่าก็แบบว่าจริงๆก็ เราก็เขาเรียกว่าไงอ่ะเราก็ดีใจเราก็แซวตามปกติทั่วไปอะค่ะใช่ค่ะเพราะเขาเราเห็นเขา
จริงๆคนนั้น
happy แล้วก็แบบ รู้จักกับเจ้าอ๋อกับแฟนเจ้านายไม่ได้รู้จักเป็นงานส่วนตัวอะค่ะ
เออแต่ว่าแบบก่อนหน้าที่เขาจะแบบคบกันเขามีมาแบบปรึกษาเราไหม นายอ่ะ
มาปรึกษาหนูไหมเหรอ ก็จริงๆเอาจริงหนูก็รู้พร้อมๆพี่ๆทุกคนนะ
อ่า
ก็รู้พร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
เราก็ไม่เคยมาปรึกษาเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้เลย
ไม่หรอกมั้งคือต่อให้แบบเพื่อนสนิทกันก็ตามแบบผู้หญิงผู้ชายบางทีเขาก็แบบมันก็จะมีความที่ เขาก็ต้องอาจจะแบบใช้เวลาศึกษาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ก็มีอะไรก็แบบก็มีอะไรก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆเลย
อ่าแต่มีแซวไหมเอ้ยแบบ ทรงแบบว่าน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้แซวแต่เดี๋ยวเริ่มคิดแล้วว่าจะไปแซวดีไหม
เออแสดงว่าเราไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะ
ไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะใช่ไม่ได้ถามเลยคือจริงๆก็เหมือนที่เขาออกมาหนูคิดว่าเขาก็คง ใช้เวลาประมาณนึงแล้วก็แบบดู timing นี้ที่เขาแบบตัดสินใจออกมาให้ทุกคนได้แบบรู้ว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอยากให้เขาทางฝั่งเขาออกมาแบบ พูดเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่พูดแทนเขาก็จะกระจี้ แบบ เป็นเพื่อนกันค่ะเหมือนที่พูดมาหลายๆครั้งเลยค่ะก็ หนูว่าด้วยการที่เราทำงานมาด้วยกันหลายๆงานที่มันแบบเป็นภาพคู่จิ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็ดีใจแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบว่าบางคนอาจจะจิ้นเราสองคนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆแล้วก็ เราก็ยินดีกับเขาในทางเลือกที่เขาแบบ เขา happy อยู่ตอนนี้ใน relationship ของเขาตอนนี้
ตอนนี้แอบถามว่าบางคนรู้สึกแบบโอ๊ยดับฝันจิ้นนายเน่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดับฝันเหรอ
เออ
<laughs> จะว่าไงดีอะ
เออ
ขอโทษค่ะ
เออ
ค่ะก็ อย่าจิ้นกันเลยกับนายอ่ะหมายถึงว่าแบบ มันก็ถ้าจิ้นด้วยงานอ่ะหนูโอเค
เออ
หมายถึงว่าแปะหัวใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบจิ้นไปปั่นวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ติดค่ะ
เออแต่เรียกว่าคือถ้าแบบว่าชีวิตจริงนี่คือเป็นเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็เขาก็แบบเขาก็เปิดตัวแล้วอะ